สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เราก็จะต่อดอกออกมาอย่างนี้เป็นสองชิ้น เรามาดูลักษณะความกว้างความยาวของการต่อดอกนะคะ เอ่อถ้าเป็นการต่อดอกด้านหน้านะ ให้ต่อเหนือขึ้นมาหน้าอกนิดนึงนะคะ นิดนึงก็คือจะกะง่ายๆก็คือถ้าข้างหลังต่ออ่าเดี๋ยวครูให้ดูข้างหลังก่อนนะ ลักษณะข้างหลังช่วงต่อดอกที่เราหยุดเราจะหยุดที่ตรงช่วงบ่า นะคะ ตามต้นแบบนี้ครูต่อดอกด้านหลังอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ความยาวอยู่ที่หกแถว ฉะนั้นว่า ความยาวอันนี้พูดถึงความยาวก่อนนะ ความยาวด้านหน้าจะต้องเหลืออยู่ที่ห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหตุผลก็คือว่าเราจะทำด้านหน้าเป็นคอแหลม ส่วนความกว้าง ความกว้างนี้ให้เราเลยไหลมาหน่อยๆนะคะ เลยช่วงไหลมาหน่อยๆ หรือใครชอบที่จะเป็นลักษณะของแขนตกๆหน่อย ก็ ต่อดอกมาอีกสักหนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะ ว่าเราอยากได้ให้มันเลยช่วงไหล่ไปเท่าไหร่ ก็ให้เราต่อดอกเอา ความอันนี้พูดถึงความกว้างนะ ความยาวเหมือนกัน อยากได้ตัวเสื้อยาวแค่ไหนก็ต่อเอานะคะ เวลาครูสอนครูจะบอกเสมอว่าครูจะสอนขั้นพื้นฐาน แล้ว ไซส์ที่ได้ก็ต้องเป็นไซส์ของคุณ อันนี้สำหรับ ความกว้างความยาวของด้านหน้าและด้านหลังครูได้อธิบายไปแล้วนะ หลังจากที่เราทำออกมาเป็นสองชิ้น ซึ่งจะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหนึ่งชิ้นหลังชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเรามาดูชิ้นหน้าก่อน ชิ้นหน้าเราจะทำเป็นคอแหลมขึ้นไปนะคะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แบ่งครึ่งนะคะ ให้เราแบ่งครึ่งเลย หลังจากที่เราทำจุดแบ่งครึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะถัก เป็นคอแหลมโดยการลดทีละดอกนะคะ นี้ เราก็จะลดทีละดอก อันนี้ครูทำให้ดูแล้วข้างหนึ่งทีนี้ครูจะมาสอนวิธีการลด ลดทีละดอกนะ เราจะเริ่มจากด้านไหนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มจากตรงกลางนี้ขึ้นไปก็ได้ เริ่มจากตรงกลางนี้นะคะ มันก็จะถักวนมาอย่างนี้ใช่ปะ หรือเราจะเริ่มจากข้างนี้ก็ได้ เริ่มจากด้านข้างก็ได้ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอลงตรงจุดตรงนี้ เราจะลงทั้งหมดสามขานะคะ โซ่สามก็เป็นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้ง โซ่สาม เลื่อนมานี้ โซ่สาม คราวนี้นะคะให้เรานับช่องเนี่ยลงมาช่องที่สาม เพราะถ้าเราขับถ้าเราถักข้ามไปเลยนี่มันจะลังเกินไปนะคะ ถ้าเราถักข้ามอันนี้เลยอ่ะมันจะลังฉะนั้นครูก็ให้อยู่ที่ตรงนี้ โซ่สามแล้วก็ลงนี้ เราจะถักแบบนี้มาจนถึงตรงกลางตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงกลางนะ ถักมานะคะ เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถัก มาจนถึง จุดที่เป็นรอยแยกที่แบ่งครึ่งแล้วนะคะครูจะบอกเทคนิคเทคนิคอย่างหนึ่งว่า ต้องดูด้วย อันนี้มันจะต้องแบ่งครึ่งกันเนาะ ต้องดูด้วยว่าไอ้ข้างนี้ที่ทำอ่ะมันกี่ดอกนะคะ ของครูนี่จะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ข้างข้างนี้จะอยู่ที่สิบห้าดอก ฉะนั้นเวลาเราทำข้างต่อมาข้างที่สองก็ต้องอยู่ที่สิบห้าดอกนะคะ เพราะบางคนเวลาทำแล้ว เวลาทำแล้วไม่ได้นับไงคะว่าเฮ้ยไอ้ข้างที่ถักข้างต่อมาเนี่ยมันเท่ากับข้างนี้ไหม ถึงมันจะหายไปสักดอกหนึ่งมันก็จะมีปัญหาแล้วว่ามันจะเวลาเราลดมันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาเราถักให้เราดูนิดนึงว่าข้างนี้สิบห้าข้างนี้ก็จะต้องสิบห้านะนะคะ ให้เราสังเกตนิดนึง เพราะว่าจะมีคนถามครูเสมอว่าครูคะเวลาครูทำทำไมมันเท่ากัน แต่ทำไมเวลาหนูทำแล้วหนูไม่เท่ากันสาเหตุที่หนูไม่เท่ากันหนูก็ ลืมลืม ไปนิดนึงว่ามันจะต้องสังเกตนะคะทำแขนทำคอหรือทำส่วนไหนที่มันเป็นสองข้างเราก็จะต้องดูว่าข้างนี้มันกี่โซ่เราต้องจำไว้ด้วยถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้ข้างนี้กี่โซ่ก็จดไว้นะคะมันจะได้เท่ากัน หลังจากที่เราทำมาถึงตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลดเราจะลดทีละดอกแบบนี้ นะคะ เราก็จะถักโซ่ห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงตรงนี้ สามครั้ง หนึ่งสองสามอ่ะ แล้วเราก็จะถักปกติมา มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวอีกด้านหนึ่งแล้วขึ้นแถวใหม่นะ เรามาดูวิธีจบแถวนะคะ เราก็พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงช่องสุดท้ายนี่เลย ลักษณะของการจบแถวก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือการจบแถวด้านที่เป็นแขนนะคะ โซ่สามหนึ่งสองสามหันหลังกลับ พอหนึ่งคอ สองครั้ง โซ่สาม ลงช่องถัดมา โซ่สามลงช่องถัดมา ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบ ตรงช่วงคอนะคะ เราจะเจอกันตรงนั้นนะ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ที่เป็นตรงคอแหลม พอเรามาถักมาถึงตรงนี้ ให้เราถักมาถึงแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องลงนะ ให้แค่ตรงนี้ แล้วเราก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงนี่ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดไป อ่า ทีนี้มาดูลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ จะเห็นไหมคะว่ามันเริ่มลดไปหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ นะคะ มันก็จะเริ่มลดละ เนี่ยลักษณะของการลดก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักมาให้ถึงตรงช่วงที่เป็นแขนก่อน แล้วขึ้น เอ่อ แขน เอ๊ะ ช่วงแขนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวครูจะถักให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถักเลยมาก่อนนะ เรามาดูตอนจบแถวที่เป็นช่วงแขนใหม่นะคะเราก็โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอแทงลงไปเลย โซ่สาม หนึ่งสองสามหันหลังกลับ โซ่สามช่องถัดมา อ่าอันนี้สำหรับช่วงที่เป็นแขนนะคะช่วงที่เป็น ช่วงแขน ถักมาแล้วเดี๋ยวครูจะลดคอให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูวิธีลดคออีกครั้งหนึ่งนะคะพอเราถักได้จนถึงจุดนี้นะคะครูบอกแล้วว่าจุดนี้ไม่ลงนะเราจะหยุดที่ตรงนี้แล้วเราก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ แล้วก็พอหนึ่งคอลงนี่ ลักษณะของการลดคอก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราก็จะลดไปเรื่อยๆวัดตามไซส์ของเราเป็นหลัก เราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่ช่วง ลดคอของเราเป็นที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเจอกันตอนนั้นนะ เรามาดูลักษณะของงานนะคะหลังจากที่เราถักคอแหลมเป็นที่พอใจแล้วเราก็จะจบ ตอนจบเราดูด้วยนะว่าเราจบอยู่ที่กี่ดอกนะคะถ้าถ้าด้านนี้จบอยู่ที่หกดอกอันนี้ก็จะต้องจบอยู่ที่หกดอกจำนวนแถวก็จะต้องเท่ากัน อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับคอหน้า ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ